สวัสดีเช้าวันพุธที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ ดูเหมือนว่าตลาดกำลังให้น้ำหนักกับเรื่องของจุดพีคของดอกเบี้ยแล้วก็จุดพีคของเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มประเมินว่าใกล้จะจบรอบแล้วนะคะสำหรับเงินเฟ้อโลก ซึ่งจากตัวเลข Global ซี พี ไอ Diffusion Index นะคะ ซึ่งเป็นดัชนีเงินเฟ้อโลกเนี่ยได้มีการเร่งตัวขึ้นมากสุดเทียบกับในอดีตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และ สองพันแปด นะคะ ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากกราฟเนี่ยเราจะพบว่าหลังจากขึ้นทำจุดพีคแล้วเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะ จะมีการปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย global median ซี พี ไอ นะคะ ก็จะมีการชะลอตัวลงตามค่ะตลาดเริ่มตีความว่าการพีคของ global inflation ก็คือการพีคของการขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งจากข้อมูล global inflation ณ ปัจจุบันค่ะ คือจุดสูงสุดถ้าเทียบในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันอยู่ระดับที่อยู่ในจุดสูงสุดแล้ว ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มประเมินว่าเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มมีการชะลอตัวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือใกล้ที่จะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยในไม่ช้า ท่ามกลางธนาคารกลางใหญ่อื่นๆนะคะ ทั้งออสเตรเลียที่เมื่อวานนี้ก็มีการปรับขึ้นไป ยี่สิบห้า basis point นะคะ แคนาดารวมถึงยุโรปเนี่ยเริ่มมีเริ่มที่จะไปในโทนของ slightly more dovish ค่ะ Advanced Global Financial Tighten อ่า Tightening Indicator นะคะ หรือว่า เอ เอฟ เอฟ ไอ ที ค่ะ ซึ่งเป็น leading indicator ที่ใช้ดูความตึงตัวของดอกเบี้ยในอนาคตมาวัดกับสภาพการเงินโลกในอีก หก เดือนข้างหน้าเนี่ย จะเห็นว่าเริ่มมีการปรับตัวลดลงมาหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา ทำให้ imply ได้ว่าจุดพีคของดอกเบี้ยเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ และรวมถึง bond yield ค่ะ ควรจะต้องมีการปรับตัวลดลงจากนี้ โดยเฉพาะในช่วงของการเกิด recession ในในในปีหน้าช่วงไตรมาสสอง ก็คือจุด bottom ของตลาดนั่นเองค่ะ สอดคล้องกับเอ่อ เจ พี Morgan นะคะ ซึ่งประเมินว่าดอกเบี้ยเนี่ยใกล้จะจบรอบขาขึ้น โดยคาดว่า ห้าสิบ basis point เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม และ ยี่สิบห้า basis point ในไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะสำหรับดอกเบี้ยค่ะการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐ ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยจะต้องถูกกดลงด้วยนะคะ ในทิศทางเดียวกับ Morgan Stanley ค่ะ ซึ่งประเมินว่าดอกเบี้ยขาขึ้นจะจบในเร็วๆนี้ ไม่ใช่ในอีกไม่ช้านะคะ โดยการปรับตัวติดลบของหรือว่า inversion of yield curve นะคะสำหรับ spread สามเดือนทับสิบปีเนี่ยเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เฟดเนี่ย pivot sooner ค่ะ โดยประเมินว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะมี upside จากนี้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แตะที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุด และ สามพัน จุดนะคะสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คือจุด cut loss ค่ะ จากวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางด้าน Goldman Sachs ค่ะ คาดว่าผลตอบแทนของ เอส แอนด์ พี เนี่ยมี upside อยู่ประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่นี้ โดยจะมีการแรลลี่ในตลาดหมี สิบเจ็ด ครั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาเนี่ย ก็เลย imply ได้ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยอาจจะสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยที่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สี่สิบสี่ วันค่ะ การเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อโลกค่ะทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อเพื่อกดลงกดเงินเฟ้อลงมานะคะ และเมื่อตอนนี้ที่การเร่งตัวเนี่ยอยู่ใน process ของใกล้การใกล้จุดพีคแล้วเนี่ยทำให้ทำให้ เราอาจจะไม่ได้เห็นจุดสูงสุดของเงินเฟ้ออีกต่อไปแม้ว่าจะอยู่ในภาวะของเศรษฐกิจตกต่ำนะคะหรือว่า recession ค่ะในอีกในไตรมาสสองปีหน้าค่ะในขณะที่อัตราเงินเฟ้อค่ะจะถูกกดลงมาเรื่อยๆอย่างมีเสถียรภาพ ทั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องแยกระหว่างความแตกต่างของจุดพีคของเฟด hawkish แล้วก็เฟด dovish นะคะซึ่งอาจจะไม่ได้หมายความว่าเฟดเนี่ยจะหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทันทีแต่หมายความว่าเฟดอาจจะลดโทนของความ hawk ลงและ maintain ไว้นั่นเอง การที่เงินเฟ้อโลกค่ะใกล้จุดพีคเนี่ยอาจจะหมายถึงการจบรอบของดอกเบี้ยขาขึ้นทั่วโลกเช่นกันนะคะโดยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะเป็น leader นะคะสำหรับดอกเบี้ยขาขึ้นในรอบนี้และตลาดประเมินถึง time time period นะคะในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้าค่ะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มเห็นการ maintain ดอกเบี้ยแล้วก็เริ่มปรับลดลงนะคะของดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังทั้งนี้ในการประชุมในวันนี้และพรุ่งนี้ของเฟดนะคะตลาดยังคงให้น้ำหนักกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ เจ็ดสิบห้า basis point เพื่อให้ชัดเจนว่าแม้ว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยจะแตะระดับสูงสุดแล้วแต่หน้าที่ของธนาคารกลางยังคงต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อเพื่อกดให้ลดลงอย่างมีเสถียรภาพในขณะเดียวกันค่ะภูมิภาคยุโรปเนี่ยอาจจะเป็นอีก region นะคะที่ตลาดน้ำหนักว่าเงินเฟ้ออาจจะยังแรลลี่ต่อไปได้ในปีหน้าซึ่งจะจบรอบดอกเบี้ยช้ากว่าสหรัฐประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะอย่างไรก็ตามค่ะการจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการ fight กับเงินเฟ้อนะคะโดยที่ตัวเลขเงินเฟ้อยังเป็นปัจจัยที่มีความเสี่ยงและอาจจะต้องติดตามอยู่เนื่องจากว่ามันมีความหนืดหรือ sticky นะคะค่อนข้างมากกว่าที่คาดการไว้แต่ก็จะเริ่มเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงมาเรื่อยๆ ก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าดอกเบี้ยจะกลับมาลดลงในทันทีนะคะแต่จะเป็นการบ่งชี้ถึงสัญญาณที่สำคัญถึงจุดเปลี่ยนสำหรับทิศทางของดอกเบี้ยค่ะ bond yield ค่ะที่มีการเร่งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะก็จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวชัดเจนก็จะเริ่มเห็นการฟื้นตัวชัดเจนของ bond yield หมายถึงว่า yield bond จะปรับตัวลดลงมาเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีสภาพคล่องส่วนเกินที่มากขึ้นค่ะและรวมถึงจุดเปลี่ยนของทิศทางของดอกเบี้ยค่ะจะเป็นตัวกำหนด bond yield ค่ะ ดอลลาร์ค่ะก็จะมีการอ่อนค่าลงมาตาม bond yield ด้วยนะคะจากเม็ดเงินเนี่ยก็อาจจะไหลกลับเข้าไปสู่ตลาดบอนด์ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยอาจจะถือว่าเป็นความชัดเจนสำหรับตลาดหุ้นแล้วก็สิ้นสุดตลาดหมีอย่างรวดเร็วค่ะจากข้อมูลในอดีตค่ะการจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยเป็นจุดกลับตัวของตลาดหุ้นซึ่งแรลลี่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะไปอีกเจ็ดปีค่ะก่อนที่จะมี Tech Bubble Crisis ในปี สองพัน ค่ะก็เลยอาจจะเอามาบ่งชี้ได้ว่าค่าเฉลี่ยของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยอาจจะ sideway ไปอีกหกเดือนหลังจากที่มีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนั่นหมายความว่าโอกาสที่เฟดเนี่ยจะ maintain ดอกเบี้ย ต่อไปอีกก็อยู่อยู่ประมาณ range เนี่ยค่ะประมาณหกเดือนโดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยจะ sideway ในกรอบซึ่งล่าสุดค่ะเฟดจะยังมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยสามครั้งในเดือนพฤศจิกายนธันวาคมและไตรมาสหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้นะคะก่อนจะ maintain และลดดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังซึ่งโทนของการปรับลดดอกเบี้ยค่ะจะเป็นการกลับตัวของ bear market ไปสู่ bull market อีกครั้งค่ะ สำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะในการประชุมวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะทาง เจ พี Morgan เนี่ยประเมินว่าอาจจะแบ่งเป็นสาม scenario นะคะโดยกรณีที่หนึ่งค่ะเฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่น้อยกว่าตลาดคาดไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ basis point ซึ่งหากถ้อยแถลงของโพเวลออกมาในโทนที่เป็น dovish เนี่ยด้วยเนี่ยก็จะทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว แต่หากถ้อยแถลงของโพเวลนะคะยังคงโทน hawkish นะคะโอกาสก็ยังคงเป็นบวกนะคะสำหรับ เอส แอนด์ พี ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในกรณีที่สองค่ะเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดที่ เจ็ดสิบห้า basis point ซึ่งหากถ้อยแถลงเนี่ยเป็นโทน dovish และมีการ guideline ที่บ่งชี้ถึงภาพของดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็จะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หากเป็นโทน hawkish นะคะที่บ่งชี้ถึงความเสี่ยงว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง bond yield จะไม่ขึ้น และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน worst case ค่ะ กรณีที่สาม ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดที่ หนึ่งร้อย basis point ไม่ว่าถ้อยแถลงจะออกมาในโทน dovish หรือ hawkish นะคะ ก็จะทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยน้ำหนักที่ เจ พี Morgan ให้มากที่สุดนะคะ ก็คือกรณีที่สองค่ะ ที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดไว้ที่ เจ็ดสิบห้า basis point และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเปิดในแดนบวกแล้วก็ปิดในแดนลบนะคะ หลังตัวเลข Job Opening เนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นในการปรับเปิดรับสมัครงานที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งค่ะ มาที่ สิบจุดเจ็ด ล้านในเดือนกันยายน มากกว่าเดิมที่ประมาณ สิบจุดสาม ล้านนะคะ และมากกว่าค่าเฉลี่ยที่ เก้าจุดแปด ล้าน โดย ratio ระหว่างการเปิดรับสมัครงานกับอัตราการว่างงานเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ จาก หนึ่งจุดเจ็ด และคนอเมริกันเนี่ยยังคงการว่างงานอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านคนค่ะจากเซอร์ไพรส์ของการรับสมัครงานที่เพิ่มขึ้นค่ะทำให้ตลาดเนี่ยกังวลถึงความตึงตัวของภาคแรงงาน ซึ่งจะนำมาสู่อัตราค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น ก็อาจจะเป็นการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อค่ะ และจะเป็นปัจจัยที่ drive ให้เงินเฟ้อสูงขึ้น ทำให้ล่าสุดค่ะ probability สำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมที่ เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยการปรับขึ้น ของตลาดหุ้นในเดือนตุลาคมทำให้เกิดแรงเทขายทำกำไรนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการประชุมในวันนี้ค่ะ ตลาดหุ้นก็เลยปิดไปในแดนลบค่ะสหรัฐค่ะมีการรายงานตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตออกมาชะลอตัวนะคะ ห้าสิบจุดสอง ซึ่งต่ำสุดในรอบ สอง ปีและต่ำกว่าเดือนกันยายนที่ ห้าสิบจุดเก้า ค่ะ แต่มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันและพลังงานค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ แปดสิบแปด เหรียญ Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ จากประเด็นก็คือหลักๆก็คือจีนมีการผ่อนคลายนะคะ จากอาจะออกจากมาตรการ zero COVID นะคะ และกลับมาเปิดประเทศค่ะ ในขณะที่สหรัฐเนี่ยมีตัวเลขการส่งออกน้ำมันสูงสุดค่ะ ก็เลยบ่งชี้เรื่องของ demand ที่ยังคงแข็งแกร่งท่ามกลาง supply ที่ตึงตัวมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการประกาศผลประกอบการที่ออกมากำไรค่อนข้างสูงนะคะสำหรับบริษัทน้ำมันและก๊าซ โดย บี พี ของอังกฤษค่ะ ประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าคาด และราคาหุ้นปีนี้ปรับตัวบวกมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะนอกจากนี้เนี่ย Exxon Mobil นะคะ แล้วก็ Shell ค่ะ ที่มีกำไรสูง มีการทำ buyback และรวมถึงการจ่ายปันผล เช่นเดียวกับอารามโกนะคะ ที่มีการจ่ายปันผลหลังกำไรพุ่งขึ้นกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่ากำไรไอ้กลุ่มของพลังงานและน้ำมันเนี่ยได้ปัจจัยสนับสนุนจากสงครามรัสเซียยูเครนนะคะทำให้ไบเดนเนี่ย ออกมากำลังจะพิจารณานะคะในการออกมาตรการปรับขึ้นภาษีต่อกำไรของบริษัทน้ำมันในสหรัฐค่ะ ซึ่งต้องติดตามประเด็นนี้ต่อไปนะคะ หลังจากที่คะแนนเสียงของเดโมแครตนะคะ แล้วก็คะแนนเสียงของไบเดนเนี่ยใน midterm election เนี่ยคาดว่าน่าจะแพ้นะคะสำหรับใน House นะคะหรือสสแล้วก็อาจจะแพ้ในการเลือก Senate หรือสภาสูงด้วยนะคะ ซึ่งหากพ่ายแพ้ทั้งสองสภาเนี่ยอาจจะทำให้ไบเดนเนี่ยเกิดความลำบากและยากมากขึ้นในการดำเนินนโยบายสำหรับมาตรการการคลังที่ อาจจะเอามาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่สี่ นะคะ โดยพาวด์และยูโรนะคะ ก็มีการอ่อนค่าลงเล็กน้อยค่ะ เยนอยู่ระดับคงเดิมค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เยนต่อดอลลาร์ ในขณะที่ค่าเงินหยวนค่ะ กลับมาแข็งค่าขึ้น เจ็ดจุดสองเจ็ด ต่อดอลลาร์นะคะ จาก เจ็ดจุดสามศูนย์ ก็เลยมาพร้อมกับตลาดหุ้นจีนที่แรลลี่ขึ้นค่ะ spread สองทับสิบ ปีค่ะ ยังคง invert ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง และ spread สามเดือนทับสิบ ปีค่ะ ติดลบที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก บ่งชี้การเกิด recession ในอนาคตนะคะ Real Yield ปรับตัวลดลงเล็กน้อยที่ หนึ่งจุดห้าหก ส่งผลให้ทองคำค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นยืนเหนือที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ปรับตัวในแดนบวกนะคะ โดยตลาดหุ้นอังกฤษเนี่ยปรับตัวบวกแรงกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ซูนักนะคะ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยประกาศว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการการขึ้นภาษี เนื่องจากว่าการลดค่าใช้จ่ายหรือว่า cut ตัวของ spending เนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะกดเงินเฟ้อของอังกฤษลงนะคะ ส่วนปูตินค่ะก็ออกมาประกาศกระตุ้นมาตรการท่องเที่ยวนะคะในรัสเซียโดยมีการขยายเที่ยวบินไปยังหลายประเทศที่เป็นมิตรนะคะ และก็ลดภาษีของบริษัททัวร์นะคะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากยืนในแดนบวกนะคะนำโดยตลาดหุ้นจีนค่ะที่แม้ว่าตัวเลขยอดขายบ้านจะลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมบ่งชี้ถึงภาคอสังหาจีนที่ยังคงหดตัวจากความกังวลเรื่องของการชำระหนี้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยปรับตัวลดลงด้วย โดยตลาดหุ้นจีนค่ะ สามารถกลับมายืนในแดนบวกได้และบวกแรงด้วยนะคะเซี่ยงไฮ้เนี่ยบวกประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ตัวของ ซี เอส ไอ สามร้อย ซี เอส เอ่อ A share เอ ห้าสิบ ค่ะ ปรับตัวบวกมากกว่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆค่ะ โดยปัจจัยสนับสนุนหลักๆนะคะ ก็คือการพิจารณาเปิดประเทศอีกครั้ง แล้วก็แรงกดดันสำหรับนโยบายของสหรัฐในการคว่ำบาตรต่อกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ของจีนค่ะ อาจจะไม่รุนแรงเท่าที่ตลาดคาดไว้ มันก็เลยทำให้กลุ่มเทคโนโลยีของจีนค่ะนำโดยเหมยฉวนนะคะ แล้วก็ Tencent ค่ะ ปรับตัวบวกแรง แล้วก็ฮั่งเส็ง Tech Index ค่ะ บวกกว่า หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลให้ตลาดหุ้นเกาหลีใต้รวมถึงไต้หวันเนี่ยก็มีการปรับตัวบวกขึ้นด้วยนะคะ จากกลุ่มของเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ ค่าเงินหยวนเป็นอีก indicator ที่จะต้องที่จะต้องติดตามนะคะ แล้วก็มันจะบ่งชี้ถึงทิศทางของตลาดหุ้นจีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ